สวัสดีครับ ผมโค้ชใหญ่นิลวงษ์นะครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีม สมุทรสาครซิตี้ครับ ก็นำจ่าฝูงไร้พ่ายนะครับ ทีมปรับจูนได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ก็ ทีมก็ยังยังต้องต้องปรับจูน ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ไม่ได้แบบ ลงตัวทุกเกมนะครับ มันก็จะมีจังหวะ มีข้อผิดพลาดให้เราได้ปรับได้จูนกัน มีจังหวะฟุตบอล ให้เราได้ปรับได้จูนกันนะครับ ก็ยังเป็นเรื่องที่ดี เราเรายัง ออยู่ในในฟอร์มที่ดีนะครับ เรายังไม่แพ้ใครนะครับ ถึงจะ ไม่ไม่ได้ชนะรวดนะครับ แต่เราก็ แข่งห้าชนะสี่เสมอหนึ่งก็ก็ยังอยู่ในโมเมนตัมที่ดีนะครับ ก็ถือว่าพอใจในในผลงานของลูกทีมนะครับ ในเรื่องของ ผลของการแข่งขันนะครับ ก็ก็ค่อนข้างพอใจกับกับผลของการแข่งขันนะครับ แต่ก็ ในเรื่องของรายละเอียดของ ของเกมเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรสมบูรณ์นะครับ ก็ต้องปรับต้องจูนกันทุกเกมทุกแมตช์นะครับ วิธีการเล่นก็ต้อง ต้องเอ่อ ปรับกันทุกเกมนะครับ เพราะว่าในเรื่องของรายละเอียดในแต่ละเกมที่เราเจอกับ ทีมคู่ต่อสู้เนี่ยมันก็รายละเอียดของเกมมันก็ ต่างแตกต่างกันไปนะครับ ก็ต้องปรับต้องจูนกันนะครับก็อันนี้ก็ ถามว่ากี่ปรับจูนได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ มันยังต้องปรับ ไม่มีไม่มีเกมไหนที่มันสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังต้องปรับปรับอยู่ตลอดเวลานะครับ สามผู้เล่นนะครับ ตัวหลักที่จะเล่นในเกมนี้ก็ ก็คงต้องเป็นเป็นต่างชาตินะครับ ต่างชาติที่เรา เรา มีอยู่สามคนนะครับ ก็เป็นตัวหลักของเราในในในฤดูกาลนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นเครื่องจักรสังหารทำประตูให้ให้ให้เรานะครับ ก็ สิบกว่าลูกที่ ที่ทีมทำประตูได้ก็มาจากต่างชาติเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นก็ สามผู้เล่นตัวหลักของของเราในเกมที่จะเจอกับกับสมุทรสงคราม ในอาทิตย์นี้ก็จะน่าจะเป็นผู้เล่นต่างชาตินะครับ เกมเจอกับสมุทรสงครามคิดว่าคิดว่าเป็นยังไงบ้างน่ะเหรอ เอ่อผมมองว่า ก็จะต้องเป็นเกมที่ที่ที่สนุกอีกเกมหนึ่งนะครับ เพราะว่าฟุตบอลมัน เอ่อไม่มีเกมไหนที่ที่มันง่ายสักเกมหนึ่งนะครับ ไม่ว่าคุณจะเจอทีมหัวตารางด้วยกันนะครับ ทีมโซนโซนไหนของตารางนะครับ ก็ เอ่อ ไม่มีเกมไหนง่ายนะครับ เพราะนั้นเจอสมุทรสงครามก็ต้องเป็นเป็นเป็นเกมที่สนุกแน่นอน เพราะว่าสมุทรสงครามเขา เขาก็เป็นทีมที่ที่มีคุณภาพหนึ่งหนึ่งทีมนะครับ แต่ ในเรื่องของ ของผลผลการแข่งขันเขาอาจจะ ได้ผลการแข่งขันที่ ที่ยังไม่ดีเท่าที่ควรแต่ดูในในในรายละเอียดแล้ว ก็มี มีวิธีการเล่นที่ดีนะครับ แล้วก็มี เอ่อมี วิธีการเล่นที่ ที่น่าสนใจนะครับก็เป็นทีมที่ดีอีกทีมหนึ่งนะครับ ก็ประมาทไม่ได้เราก็ไปใส่เต็มที่นะครับเราก็ไม่ไม่ประมาทใครนะครับเพราะนั้นก็เกมที่เจอกับสมุทรสงครามก็จะเป็นเกมที่ สนุกแน่นอนนะครับแล้วก็เล่นสามบ่ายสาม สามโมงครึ่งนะครับ ก็อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ แต่ก็ ไม่ใช่ปัญหานะครับ ก็หวังว่า จะเป็นเกมเป็นเกมออกมาสนุกแน่นอนนะครับแล้วก็ฝาก ฝากแฟนคลับของชาวสมุทรสาครซิตี้นะครับ ใช้เวลาเดินทางไม่นานนะครับหวังว่าเกมนี้ทุกคนจะ ไปช่วยกันนะครับไปช่วยกันสร้าง แล้วก็สร้างบรรยากาศให้เหมือนให้เหมือนเล่นเราเล่นที่บ้านเรานะครับเพราะนั้นก็ฝากแฟนคลับของพวกเรานะครับตามไปตามไปให้กำลังใจพวกเราเยอะๆนะครับ ก็ ไปเอาสามแต้มกลับบ้านเรานะครับขอบคุณมากครับ